ฝากถึงคนที่ชอบทำคลิปเสียว คลิปสยิว หรือว่าคลิปโป๊ต่างๆ แล้วก็เอาไปขายตามแอปต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีกฎหมายที่เอาผิดอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะไม่เอาผิดถึงแม้ว่าของเนี่ยจะเป็นของของเราหรือว่าเราจะยินยอมหรือว่าเต็มใจก็ตามเนี่ยมันเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยง่ายๆเลยนะฮะในเรื่องของพรบคอมเนี่ยนำเข้าคลิปลามกนะครับหรือว่าสื่อลามกอนาจารเนี่ยเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้เนี่ยนะครับ มันก็เป็นความผิดแล้วนะคุก ห้า ปีปรับ หนึ่งแสนนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยในประมวลกฎหมายอาญาเขาก็มีอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย จงใจที่จะผลิตสื่อลามกนะครับ เพื่อไปอวดต่อคนอื่นนะครับ หรือว่าไปแสดงต่อประชาชนทั่วไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็เป็นความผิดอีกนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ดังนั้นนะฮะคนที่จะทำคลิปหื่นคลิปเสียวอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเอาไป ลงแอปนู่นแอปนี่หรือว่าลงเฟซตัวเองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันเสี่ยงที่จะเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับ แล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีได้ ไม่ใช่ว่าของของเราแล้วเนี่ยจะไปทำอะไรเอาไปเผยแพร่ให้ใครดูเนี่ยนะครับ ต้องบอกนะว่ามันมีกฎหมายควบคุมอยู่นะครับ เอาไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนเนี่ยครับเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ